สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยต่อจากคลิปเมื่อวานที่เราได้พูดถึงการปลดสองเจ้าหน้าที่คนสำคัญของรัฐบาลยูเครน เนื่องในข้อหากบฏโดยตัวของโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ไปถูกไหมในวันนี้เองเนี่ยก็เลยอยากจะมาพูดถึงเรื่องของโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ต่อนะครับ ว่าตัวของเขาเนี่ยนะครับสรุปแล้วเนี่ยเป็นฮีโร่ยังไงแล้วก็เป็นฮีโร่จริงหรือเปล่าตรงนี้เองเนี่ยมีอะไรมาให้น่าขบคิดกันเยอะเลยนะครับ ขอเรียกตอนนี้ว่าราคาของการเป็นฮีโร่ก็คงจะไม่ผิดนะครับผม โดยคลิปนี้เองเนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มพูดถึงกันนะเราอยากจะมาบอกกันก่อนว่า อันนี้เป็นเพียงแค่การเสนอแนวทางความคิดเห็นของคนสองฝั่งนะครับ ว่าแต่ละฝั่งเขาคิดยังไงตัวของผมไม่ได้สนับสนุนให้ใคร ต้องมาคิดในฝั่งไหน ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ แล้วแต่คุณเลยนะครับ หลังจากที่ดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยก็ลองใช้วิจารณญาณในการคิดดูว่าเฮ้ยเราอยู่ฝ่ายไหนอะไรแบบนี้น่าจะเป็นอะไรที่ได้ประโยชน์กับตัวเองนะได้เห็นแง่มุมเพิ่มเติมมันก็ไม่ได้เรื่องเสียหายอะไรมาแชร์ความรู้กันนะครับ เรื่องราวในวันนี้อย่างที่เราบอกก็มันเป็นเหมือนราคาของการเป็นฮีโร่ถูกไหมตัวของโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เองเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นฮีโร่ผู้ที่ยืนหยัดต่อสู้กับรัสเซียอย่างไม่ย่อท้อแล้วก็ตรงไปตรงมาอย่างยุติธรรมแต่ในขณะเดียวกันก็มีคนบอกว่าไอการเป็นฮีโร่แบบนี้ไอคนสั่งอ่ะมันก็โลกสวยอะดีเพราะว่าโลกแห่งความจริงมันไม่ได้เป็นแบบที่เราต้องการได้ทุกอย่างไม่ใช่เราจะต้องตั้งกฎมาเนี่ยแล้วคนอื่นจะต้องยอมเราหมดเลยมันเป็นโลกของการประนีประนอมโลกแห่งความจริงเซเลนสกี้เนี่ยเป็นคนมีอุดมการณ์ก็จริงแต่เขาอยู่ในโลกการเมืองไม่เป็นโลกที่ต้องใช้การต่อรองเป็นอาวุธเนี่ยเขามาด้วยความที่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงไงจะเปลี่ยนหมดเลยแต่โลกความจริงมันไม่ใช่จะเปลี่ยนหมดเลยหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยมันต้องค่อยๆทีละนิดทีละนิดทีละนิดออกมานะครับผมมันค่อยๆใช้เวลาแต่อันเนี้ยเหมือนมาถึงแล้วจะพลิกกระดานเลยมันเร็วไปเซเลนสกี้มีอุดมการณ์ก็จริงแต่เล่นการเมืองไม่เป็นไม่เหมาะสมกับการมาเป็นผู้นำยามสงครามหรือแม้แต่การเป็นผู้นำในการที่จะปกครองประเทศที่มีแรงกดดันทางการเมืองสูงอย่างยูเครนนะครับตรงนี้เองแค่หัวข้อก็พอจะเดาได้แล้วถูกไหมว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรอย่างในกรณีของการที่เซเลนสกี้เองเนี่ยยืนยันจะสู้ไม่ถอยยูเครนเนี่ยสู้ต่อไปถ้าลองมองออกมาจากคนนอกอ่ะเราเห็นแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นยูเครนเองเนี่ยนะครับสู้ต่อได้ก็จริงแต่การต่อสู้นี้ดูจะเป็นการต่อสู้ที่ไม่มีวันจบเลยมันกลายเป็นสงครามตัวแทนของฝั่งตะวันตกกับรัสเซียไปแล้วนะครับเพราะว่ายูเครนเองเนี่ยถ้าสู้กันตามตรงอาจจะแพ้ไปแล้วถูกไหมอันนี้ส่งกำลังมาให้เรื่อยๆเลยแน่นอนเลยครับคนที่ได้ประโยชน์ที่สุดคือโลกตะวันตกถ้าเรามองในมุมไม่ได้ของอุดมการณ์แต่มองในมุมโลกจริงๆเนี่ยว่าแบบโอเคผลประโยชน์มันไปทางไหน รัสเซียต้องใช้ทรัพยากรมาสู้แน่นอนน้ำมันอาจจะแพงขึ้นยุโรปเองเนี่ยนะครับก็ส่งกำลังสู้ได้เรื่อยๆแต่ยุโรปก็อยากจะรีบจบข้อขัดแย้งนี้แต่โดนแรงกดดันจากความเป็นนาโต้ความเป็นโลกเสรีความเป็นกลุ่มอเมริกาให้เราต้องรวมกันแล้วก็ต่อต้านทางรัสเซียเอาไว้เพราะว่ารัสเซียเนี่ยก็มีอำนาจทางการเมืองค่อนข้างน่ากลัวถูกไหมครับคนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นอเมริกากับจีนเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าอเมริกาเองเนี่ยก็เป็นพี่ใหญ่ของนาโต้แล้วก็เป็นประเทศส่งออกอาวุธด้วยนะครับผมส่วนจีนเองเนี่ยก็กำลังเป็นมหาอำนาจที่ต้องจัดการกับปัญหาภายในประเทศอยู่นะครับจริงๆอเมริกาเองก็ต้องจัดการกับปัญหาภายในประเทศเหมือนกันทุกที่ทั่วโลกแหละหลังจากโควิดแต่ตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่การแข่งขันที่ว่าใครจะรวยที่สุดได้มากที่สุดแล้วแต่เป็นใครเจ็บน้อยที่สุดต่างหากเพราะว่าในปัญหานี้ในวิกฤตนี้ทุกคนเจ็บกันหมดนะครับต้องมาหาให้ใครเนี่ยจะเป็นคนรับไอ้ความเจ็บเยอะกว่าคนอื่นไปตรงนี้ถ้ามองในมุมหนึ่งก็มีคนมองในมุมนี้ค่อนข้างเยอะนะครับในแง่มุมการเมืองโลกตัวของเซเลนสกี้เองเนี่ยนะครับยืนหยัดจะสู้ต่อไปเรื่อยๆอ่ะคนที่เสียสุดคือใครที่ที่มันเป็นสมรภูมิยังไงครับมันเลยกลายเป็นว่าตั้งแต่ยุคโควอลมาเนี่ยเขาไม่ค่อยเอามหาอำนาจมาสู้ใน hot war กันก็คือไม่ได้มาสู้กันนักต่อนักเลยมักจะไปสู้ในที่อื่นเอาบ้านคนอื่นเป็นที่สู้ดีกว่าถูกปะเอาบ้านตัวเองสองฝ่ายกันทำไมล่ะถูกไหมตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็ทำให้ยูเครนกลายเป็นจุดศูนย์กลางของสมรภูมิตัวแทนเลยด้วยซ้ำนะแล้วเขาก็โดนถล่มยับเรื่อยๆเลยประเทศเนี่ยก็ยิ่งบอบช้ำไปเรื่อยๆนะครับแต่ในอีกทางนึงเนี่ยที่เรามองกันก็คือยูเครนยืนหยัดสู้ตรงนี้เป็นเรื่องดีนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องผิดอะไรเลยโดยปกติแล้วใครๆก็รักบ้านรักประเทศรักความเป็นตัวเองกันหมดนั่นแหละนะครับแล้วการจะสู้เพื่อประเทศตัวเองเนี่ยนะครับผมมันได้ประโยชน์ไหมก็หนึ่งเลยได้รักษาความเป็นประเทศเอาไว้ถึงแม้ว่าต่อให้รัสเซียชนะเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนชื่อประเทศยูเครนหรือไม่ได้เอายูเครนรวมกับรัสเซียในทันทีเลยแต่เหมือนอิทธิพลของรัสเซียเนี่ยก็จะเข้าครอบงำยูเครนไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็คิดว่ามันคงใช้เวลาในการปรับเปลี่ยนเยอะนะครับแต่ยูเครนเองเนี่ยก็จะกลายเป็นฝั่งรัสเซียไปในทันทีถูกไหมถ้าแพ้เนี่ยตรงนี้เองก็เป็นสิ่งที่ทางคนยูเครนเองเนี่ยอาจจะไม่ได้อยากเจอนะครับผมแต่ก็มีคนบางกลุ่มแหละเราจะพูดทุกคนก็ไม่ได้ถูกป่ะเพราะอย่างกลุ่มแยกตัวเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากจะอยู่กับยูเครนเขาอยากจะไปอยู่กับรัสเซียก็ตรงนี้ก็แล้วแต่คนมองนะครับแต่ point หลักของฝั่งสู้ต่อเนี่ยก็คือเราจะต้องยึดความเป็นประเทศเอาไว้เราจะไม่ยอมเสียดินแดนนะครับแล้วก็รวมไปถึงแน่นอนแหละอำนาจอธิปไตยเราต้องการจะมีอิสระเพราะว่าเรากลัวว่าถ้ารัสเซียเนี่ยเข้ามายึดได้เนี่ยนะครับอิสระในชีวิตสิทธิพื้นฐานหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวของการพัฒนาประเทศเนี่ยก็จะย้ายไปอยู่ฝั่งมอสโกถูกไหมเช่นแบบโอเคการตัดสินใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณแล้วเราจะตัดสินใจให้ทรัพยากรในประเทศเนี่ยมันไหลมารวมกันที่มอสโกอย่างเดียวก็ทำได้ทีนี้เองกรุงเคียฟก็อาจจะไม่เจริญเท่าที่มันควรจะเป็นนะครับหรือว่ารวมไปถึงเรื่องราวของการบังคับใช้กฎหมายอะไรอื่นๆเนี่ยที่จะริดรอนสิทธิ์ได้หรือเปล่าเขาก็กลัวกันตรงนั้นคือยังไม่รู้ไงว่าจะมีอะไรบ้างแต่มันอาจจะเป็นได้ทั้งไม่เลวร้ายกับเลวร้ายมันเป็นได้หลายทางถูกป่ะเขาเองก็ไม่อยากจะเอาไปเสี่ยงเพราะดูจากเหมือนโลกที่มันเปิดมาผ่านมาแล้วเนี่ยเราก็ได้เห็นถูกป่ะว่าโอเคโลกเสรีเนี่ยชีวิตมันเป็นยังไงการเติบโตเศรษฐกิจเป็นยังไง ส่วนโลกที่ปกครองแบบคอมมิวนิสต์หรือว่าปกครองแบบประชาธิปไตยที่เป็นแนวแบบเผด็จการเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ไม่ได้หมายความว่าฝั่งไหนจะแย่ไปเลยแบบโหสุดๆไปเลยนะบางฝ่ายเนี่ยอาจจะแย่กว่าเรื่องสิทธิมนุษย์ทั่วไปแต่เหมือนชีวิตก็ยังอยู่ได้มีความสุขได้กินของอร่อยอย่างเงี้ยมันก็ยังมีถูกปะแต่แบบว่าฝ่ายที่แย่ไปเลยเนี่ยโอ้โหรัฐบาลมันแย่สุดๆประเทศล่มสลายเนี่ยอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับหรือว่าโอ๊ยเป็นเกาะเล็กๆเกาะไหนไม่รู้แหละแต่ก็เรียกได้ว่าก็สืบทอดอำนาจกันมาแบบนานยาวนานสุดๆไปเลยแล้วกันนะครับผมเรียกได้ว่าตั้งแต่สร้างตัวกันมาเลยนะครับก็ไม่ได้อยู่ไกลจากไทยเลยเนาะเกาะที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับก็เจริญเจริญมากเลยนะครับเป็นหนึ่งในแบบเมืองที่ร่ำรวยที่สุดเลยนะครับก็เมืองเล็กๆใต้ไทยเนี่ยแหละครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีการปกครองที่อาจจะไม่ได้ดูเป็นประชาธิปไตยทั่วไปนักสักเท่าไหร่นะครับมันก็มีแบบอะไรลับลมคมในค่อนข้างเยอะนะครับผมตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันแต่เอาเป็นว่าโดยรวมเราเห็นแล้วล่ะว่ามันเป็นการเหมือนทางไหนอ่ะก็มีสิ่งที่เสียและได้ไปนะอยู่ที่ว่าเรามองฝั่งว่าฝั่งไหนมันเสียเยอะฝั่งไหนได้เยอะฝั่งไหนได้น้อยจังอะไรแบบนี้อันนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมานะครับคลิปคลิปนี้ก็เลยอยากจะเป็นคลิปที่เราโอเคเราลองมาเสนอสองฝั่งนะแล้วคุณอยู่ฝั่งไหนอ่ะคุณลองบอกเรามาหน่อยเราอยากฟังว่าโอเคคนติดตามเราเนี่ยมีมุมมองยังไงในการเมืองบ้างทุกคนคิดว่าเป็นยังไงบ้างผมคิดว่าช่วงนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะครับแบบว่าเออมันทำให้เราได้ discuss กันดีเดี๋ยวผมก็มาไล่อ่านหมดนั่นแหละอาจจะไม่ได้ไปไล่ตอบทั้งหมดแต่ก็ไล่อ่านเสมอๆอยู่แล้วนะครับชอบฟังคนมาแบบเออพูดถึงมุมมองการเมืองในแบบของตัวเองเพราะว่าทุกคนก็จะมีความต่างกันไปคนละนิดคนละหน่อยนั่นแหละไม่ใช่ว่าทุกคนจะเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะมีบางจุดบางมุมบางเรื่องถึงความ sensitive ที่ไม่เท่ากันอยู่แล้วก็ดีนะเป็นเรื่องที่เราได้มาแลกเปลี่ยนกันนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนกับรายการ Politic World ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะแล้วก็ไม่ต้องด่ากันด้วยนะเราพิมพ์กันแบบมาแลกเปลี่ยนความรู้ไม่ใช่มาด่ากันขอย้ำอีกทีตรงนี้โอเคบ๊ายบาย